สวัสดีครับอากิตพี่นะครับ วันนี้เราจะมาไหว้แม่กันวันนี้วันแม่นะ แม่ผมน่าจะนอนอยู่ขึ้นไปไหว้แม่ครับตามมาเลย
เรียกนะ
มันไป
มันให้ติเป็นตากล้อง
ไปก่อน
โอ้ถ่ายรูปเรา
หลังเร็ว
โอ้ห้องกูหลอกใช่ไหม
มันให้ติเป็นตากล้อง
โอ้ยตายแล้วร้องหล่ะโบมีโบด้วย
น้องอ่ะเรียกน้องมาด้วย
ไหนน้องอ่ะครับบอกขอบคุณครับอืม อุ้ยข้างนี้เอ้ยข้างนี้ก็ได้ ไปงอบซื้อไปไปยับซื้อมาอะไรอ่ะนี่
มาเจอเลย
อืมงอบดิน อืม อืม
อืมอื
อืม ดีๆนะครับอืมอย่าดื้ออย่ากินเหล้านักเลงนะ
ม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็ว